สวัสดีค่ะ เจอกันกับฝนอีกแล้ว วันนี้จะมาพาดูไส้ของซาลาเปานะคะ เป็นซาลาเปาสูตรโฮมเมดฝนทำเองที่บ้านนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นซาลาเปานมสดนะคะ แฟนซี วันนี้ขึ้นรูปเป็นรูปน้องหมูนะคะ ส่วนไส้ก็จะเป็นไส้หมูสับนะคะ วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ไส้กรอกนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าฝนมาพาทำนะ อันนี้มาพาให้ดูไส้ของน้องนะคะ แล้วก็เนื้อของขนมนะคะ เนื้อของซาลาเปานะคะ ก็จะนุ่มนะคะ มีความนุ่มนิ่มในตัวนะคะ เนื้อแป้งฝนทำจากนมสดนะคะ เนื้อแป้งจะไม่หวานมากนะคะ กำลังพอดีนะคะ ทานกับไส้ขนมก็คืออร่อยเข้ากันทีเดียวเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะ
这一次
เดี๋ยวคลิปหน้ามาพาทำนะคะ
我真的睡着了。
เป็นสูตรง่ายๆทำได้ที่บ้านนะ สามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ อุปกรณ์ไม่เยอะค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ